เกิดเรื่องขึ้นจนได้สำหรับเวทีประกวดนางงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดเพจ Facebook Miss Universe Thailand ได้มีการโพสต์ภาพจดหมายชี้แจงถูกนายพีรวิทย์พัฒนาสุภานนท์ที่เคยถือลิขสิทธิ์ในการประกวด MUT จังหวัดบึงกาฬมีการรับฝากจองบัตรเข้าชมการประกวดรอบ Final Competition โดยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัทประกาศชี้แจงข้อเท็จจริงนายพีรวิทย์พัฒนาสุภานนท์ซึ่งเคยถือลิขสิทธิ์ในการประกวด MUT จังหวัดบึงกาฬมีการรับฝากจองบัตรเข้าชมการประกวดรอบ Final Competition ของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม โดยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัดในทางใดๆ การกระทำดังกล่าวถือเป็นการแอบอ้างและเป็นการแสวงหาผลประโยชน์เข้าตนเองเป็นการส่วนตัว ขณะนี้บริษัทได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วและจัดเตรียมมาตรการทางกฎหมายเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหาย หากใครพบเจอหรือเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้ โปรดติดต่อและส่งหลักฐานที่มีมายังบริษัททางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า หก สาม ศูนย์ แปด หก บริษัทพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการช่วยติดตามและดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุด